ครับ
พี่ดอมกับพี่โดม
มาทำการได้ตอนเช้า
มา
ส่งครูจอยกับครูเล็ก วันนี้จะมาท่องหมวดสระ
จับ
สระอะ
อะละอะ
สระอะอะโอเคอันแรก จับไว้อย่าจับไม้บรรทัดแม่จะเป็นคนจับพี่ดอมท่องกับพี่ อ่าหนึ่งดัง ๆครับ ชอ
ตั้ม
ชอ
อา อา
ดา
ตั้ม
เอาไหม
ดอ
อา
อะ
ตา
ชะ อ่า อันที่สอง
ดอ
อา
อะ ดะ
ตา
อ่า พูดดัง ๆ ค่ะ
ตอ
มอ
อาตา
อ่า
มออะ
อา
มะ
มา
อ่า
โอ
อันนี้รูปอะไรคะ อะไรดอม
เอปา
ปอ ปอ
ปา อา
อา
ปา
ปะ
บออะ
อาบา
บะ
อ่า มา
บออะ
อา
วะ
วา
เยี่ยม
อะไรอะ
จาน
ตา
อะไร จอ
ดออะยะ
ยะ
ไม่จอ
ดอ
ตออาตา
อะ ยะ
เอาไหม
ตออา
อะ
ตา
เยี่ยม อ่า
ออะ
อา
อะ
ตา
เยี่ยม
นออะ
นะ
นะ
อ่า
นอ
อา
อะ
นะ
นะ
สุดท้าย
บอ
อ
อะ
อา
บะ
ตา
บะ โอเค พี่โดมออกเสียงถูก เออสุดท้ายเอารอบนึง
บอ
บอ
อะ
อาบา
บะ
ไม่ บอ
บออะ
อะบะ
บา
บะมี บะ บออะ
บา
บะ
บา
yes เก่งมาก